อ่าโอเคนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันต่อนะครับในเรื่องของ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กัน นะครับ โดยเราได้เรียนแบบไหนไปแล้วบ้างครับจำได้ไหม สามเหลี่ยมสองรูป สัมพันธ์กันแบบ ด้านมุมด้านอ่าแล้วก็อะไรอีกครับ แบบมุมด้านมุมอ่าแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเนาะ ในเรื่องของสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบ ด้านด้านด้านนะครับอ่ะ ก่อนที่ครูจะขึ้น สามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับ ครูมาขอ ทบทวนกันก่อนเนาะว่าเราเรียนอะไรกันไปนะครับครั้งที่แล้ว เราเรียนกันไปในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบ มุมด้านมุมอ่า หรือก็คืออะไรจะต้องมี ด้านนะครับด้านคู่ที่เท่ากันนะครับอยู่ระหว่างมุมคู่ที่เท่ากันนะครับอ่ะมีด้านอยู่ระหว่างมุมนะครับเราจึงสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมัน เท่ากันทุกประการนะครับโดยมีความสัมพันธ์แบบ มุมด้านมุมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นจะต้องมีด้านคู่ที่เท่ากันเนี่ยอยู่ระหว่างมุมคู่ที่เท่ากันนะครับอยู่ระหว่างมุมนะอ่าจะต้องเริ่มด้วยมุมนะครับมีด้านอยู่ตรงกลางแล้วก็สิ้นสุดด้วยมุม นะครับแล้วก็นักเรียนก็ได้เรียนวิธีการพิสูจน์ไปเนาะ นะครับวิธีการพิสูจน์ไปก็ได้เจออ่ารูปแบบต่างๆนะครับของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับที่เท่ากันทุกประการแบบมุมด้านมุมนะครับมุมด้านมุม อ่าและในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันเนาะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบ ด้านด้านด้านนะครับหรือเท่ากันทุกประการ ในรูปแบบของด้านด้านด้านนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูบทนิยามของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านก่อนนะครับเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ เนื่องจากนักเรียนเคยเจอมาแล้วเนาะนะครับถึงสอง สองความสัมพันธ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันก็คล้ายๆกัน นะครับคล้ายๆกันเปลี่ยนแค่ตัวความสัมพันธ์นะครับของมุมและด้านที่กำหนดมานะครับในอันนี้ก็คือถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านหรือดอดอดอนะครับกล่าวคือมีด้านยาวเท่ากันสามคู่แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการ อ่าอันนี้เป็นตัวนิยามของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับ ซึ่งก็คืออะไรคล้ายๆกับสองความสัมพันธ์แรกเนาะดอดอดอก็คือด้านด้านด้านก็คือต้องมี ด้านนะครับที่ ยาวเท่ากันสามคู่นะครับอ่า ปกติมันจะมีมุมมีด้านเนาะแต่อันนี้นะครับจะเป็น ด้านอย่างเดียวเลยนะครับอาจจะเป็นด้านอย่างเดียวเลยนะครับที่เราต้องมีด้านยาวเท่ากันทั้งหมดสามคู่นะครับ แล้วจึงสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะ เท่ากันทุกประการในรูปแบบ ความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านหรือดอดอดอนะครับอ่า เป็นแบบนี้เนาะนะครับเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้เราไปดูรูปนะครับที่ได้จากบทนิยามกันว่ามันเป็นยังไงเนาะไอ้ด้านด้านด้านเนี่ยมันต้องมีรูปแบบยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับอ่ะครูกำหนดสามเหลี่ยมมาให้นักเรียนดูสองรูปนะครับอ่ะ รูปแรก รูปนี้ อ่ะคือสามเหลี่ยมอะไรรูปนี้ อ่ะครูตั้งให้เป็นสามเหลี่ยม ไอ ดี เอ็ม อ่าเห็นไหม สามเหลี่ยม ไอ ดี เอ็ม นะครับรูปแรกอ่ะรูปนี้ รูปทางซ้าย เป็นสามเหลี่ยม บี ที เอ ครับอ่านเหมือนกันเนาะ อ่านให้ทางเดียวกันครับ I D แล้วก็ M นะครับก็ไล่ไปทางนี้ อ่า I D M ส่วนรูปนี้ก็ B T A นะครับอ่าไล่ไปทางเดียวกันเห็นไหม อ่าหมุนทางเดียวกันนะครับหมุนทางเดียวกัน ไล่ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปเดียวกันนะครับ อาทีนี้เราดูจากความสัมพันธ์ในรูปแบบของด้านด้านด้าน เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีด้านยาวเท่ากันทั้งหมดสามด้านเนาะ อ่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีมีด้านไหนยาวเท่ากันบ้างครับ อ่าด้านที่หนึ่งคือด้าน บี ที คือด้านนี้เนาะ อ่า บี ที ก็ยาวเท่ากับด้านนี้ อ่า ไอ ดี เห็นไหมอันที่หนึ่งนี่ โอเคไหม อ่าด้าน บี ที ยาวเท่ากับด้าน ไอ ดี นะครับอ่ะ ต่อไปด้านที่สองด้านที่สอง ด้าน เอ ที หรือ ที เอ ยาวเท่ากับ เอ็ม ดี หรือ ดี เอ็ม นะครับนี่อันที่สอง อืม ด้านที่สอง อ่าสามนะครับด้านสุดท้าย คือด้านนี่ ด้าน บี เอ หรือ เอ บี นะครับยาวเท่ากับ เอ็ม ไอ หรือ ไอ เอ็ม นะครับนี่อ่า เพราะฉะนั้นเห็นไหมสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีด้านที่ยาวเท่ากันทั้งหมดสามคู่ อ่าสามคู่แล้วเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็จะ เท่ากันทุกประการนะครับในรูปแบบของ อะไร ด้าน ด้านแล้วก็ด้านนะครับอืม ในรูปแบบด้านด้านด้านหรือตัวย่อคือ อะไรเอ่ยดอดอดอนะครับ อ่าเห็นไหม โอเคเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะดูว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ หรือมีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านหรือเปล่าเนี่ยเราจะต้องได้แบบนี้นะครับก็คือต้องมีด้าน คู่นะครับด้านที่ยาวเท่ากันเนี่ยทั้งหมดสามคู่นะครับของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเนาะเราจึงจะสามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเนี่ยมันเท่ากันทุกประการโดยมีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับก็จะต้องมีด้านยาวทั้งหมดสามคู่นะ อ่าจะต้องมีด้านยาวสามคู่นะครับเห็นไหมจะมีลักษณะคล้ายๆกับ อ่าสองความสัมพันธ์แรกเลยนะครับแต่อันนี้จะง่ายกว่าเห็นไหม สังเกตไหมง่ายกว่าไหม อ่าครูว่ามันง่ายกว่านะเพราะว่ามันดูด้านอย่างเดียวเนาะ อ่าเพียงแค่มีด้านยาวเท่ากันสามคู่เนี่ยเราก็สรุปได้แล้วนะครับว่ามันสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับหรือสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเนี่ยมันเท่ากันทุกประการนะครับ อ่า ครูให้นักเรียนพิจารณานะครับ ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปในในข้อที่ครูกำหนดให้เนี่ยนะครับ มีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านไหม อ่าลองพิจารณาดู อ่า รูปนี้ อ่า มีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านไหม อ่ามีไหมอ่าด้านที่หนึ่งอ่าด้านที่หนึ่งอ่าด้านนี้อ่ะ มันขีดมันกำหนดมาให้เนาะอ่าด้านนี้กับด้านนี้อ่า ต่อไปด้านที่สอง ด้านไหนเท่ากับด้านไหน ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นะครับอ่าเห็นไหมมันให้สัญลักษณ์มานะครับ ว่าด้านนั้นเท่ากัน ด้านที่สาม ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ อ่าเพราะฉะนั้น เราสรุปได้แล้วใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นนะครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ สัมพันธ์ กันแบบนะครับด้าน ด้าน ด้าน อ่านักเรียนวาดรูปแล้วก็จดลงในสมุดด้วยนะครับอันนี้นะ อ่าจดตัวอย่างทั้งหมดเลยนะครับลงในสมุดนะ อ่าตัวอย่างนี้บ้าง สามเหลี่ยมสองรูปนี้สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านไหม อ่าสองรูปไหนบางคนยังดูไม่ออกเลยอ่ารูปไหนบ้าง อ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะครับนี่มีรูปนี้อ่านี่เห็นปะ รูปนี้รูปที่หนึ่งนี่ อ่ารูปนี้ แล้วก็รูปล่างเนาะ อ่ารูปนี้เป็นรูปที่สองนะครับโอเคปะ อ่าโอเคเนาะนะครับอ่ามีสองรูปนะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูเลยนะครับ มีด้านเท่ากันทั้งหมดครบสามคู่ไหมอ่า คู่ที่หนึ่ง คือด้านนี้กับด้านนี้เนาะ อ่าโอเคหนึ่งคู่ละหนึ่งคู่ละนะครับคู่ที่สองคือด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหม อ่าทีนี้คู่คู่สุดท้าย อ่าเราเคยเจอมายังเคยเจอมายังในความสัมพันธ์สองความสัมพันธ์แรก เคยเจอมาแล้วดิเนาะเคยเจอมาเยอะด้วยนะครับก็คือด้านนี้ใช่ไหมนี่ ด้านนี้ด้านนี้ เราเรียกว่าด้านอะไรด้านนี้ อ่าเท่ากันได้สามนะเรียกว่า ด้านร่วมนะครับอ่าเนื่องจากด้านนี้นะครับเป็นด้านเดียวกันนะครับเป็นด้านเดียวกัน จึงทำให้ สองด้านนี้มันมีขนาด เท่ากันนะครับเราเรียกมันว่าด้านร่วมเนาะ อ่าเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมสองรูปนี้ สัมพันธ์กันแบบ ด้านด้านด้านนะครับอ่า อ่านักเรียนจะต้อง ตรวจสอบก่อนนะครับอ่าอยากรู้มันสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านไหมหรือสัมพันธ์กันแบบไหนนะครับนักเรียนจะต้องตรวจสอบรูปสามเหลี่ยมที่เขากำหนดให้มาก่อนนะครับโอเคเนาะ อ่าข้อต่อไปอ่า มาดูนะครับ สามเหลี่ยมสองรูปนี้สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านไหม อ่ารูปไหนบ้างอ่ามีรูปนี้ อ่า รูปที่หนึ่ง กับรูป กับรูปนี้เนาะ อ่าเป็นรูปที่สองนะครับโอเคปะ เนาะอ่าโอเคเพราะมันมีส่วนซ้อนทับกันอยู่นะครับอันนี้มันซ้อนทับกันอยู่ นะครับอ่ะ เรามาดูจากรูปเลยนะครับว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง อ่ะ ดูดิอ่ะด้านนี้เท่ากับด้านนี้ อ่า ข้างล่างเท่ากันเนาะ อ่ะข้างล่างเท่ากันนะครับ ด้านที่หนึ่งอันนี้ด้านที่สองอ่ะ อ่ะมีสองด้านละ ทีนี้ขาดอีกด้านหนึ่งเนาะเราต้องหาด้านที่เท่ากันสามคู่นะครับขาดอีกด้านหนึ่งด้านไหนล่ะ อ่าบางคนอาจจะบอกว่าด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้กับด้านนี้ใช่หรือเปล่า อ่าใช่ไหม อ่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเพราะอะไร เพราะว่า เราไม่สามารถไปสรุปได้นะครับว่าด้านนี้เนี่ยมันเท่ากันจริงไหมเนี่ยด้านนี้สองด้านนี้ อ่ามันเท่ากันจริงหรือเปล่าเนี่ย เราสรุปไม่ได้นะครับเพราะว่าโจทย์ไม่ได้เป็นคนกำหนดมาให้นะครับโจทย์ไม่ได้เป็นคนกำหนดมาให้เพราะฉะนั้น ถ้าโจทย์ไม่กำหนดมาให้นะครับเราก็สรุปไปเลยนะครับว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับอ่า โอเคเนาะ ข้อนี้สรุปได้เลยนะครับ ไม่สัมพันธ์ กันแบบ ด้าน ด้านด้านนะครับอ่าสองรูปนี้ไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับ โอเคเนาะ อ่าข้อต่อไป ดูที่เหลือกี่ข้อ อ่าเหลืออีกนี้นะครับ อ่าเหลืออีกสองข้อนะครับอ่ะ โอเคข้อต่อไปนี่ข้อนี้ ทีนี้มาดูนะครับรูปนี้ มันสัมพันธ์กันแบบ ด้านด้านด้านไหม อ่ามันสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านไหม อืม เรามาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะอ่ามีด้านที่เท่ากันเนี่ยหนึ่งด้านละ หนึ่งด้านละนะครับหนึ่งด้าน แล้วมีอะไรเขากำหนดอะไรมาให้เนี่ย เขากำหนด มุมมาให้เฉยเลยเนาะ อ่ากำหนดมุมมาให้เฉยเลยนะครับกำหนดให้มุมข้างบนมันเท่ากันนะครับ กำหนดให้มุมข้างบนมันเท่ากัน อ่ะแล้วมีด้านไหนเท่ากันอีก มีกำหนดอะไรไหมอีก ตรงกลางไหมใช่ป่ะ ตรงนี้ป่ะ อ่าตรงกลางด้วยเนาะเพราะมันเป็น ด้านร่วมนะครับอันนี้เป็นด้านร่วม อ่าถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะครับข้อนี้โจทย์โจทย์เราถามว่ามันสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านไหมเนาะ นะครับมันสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านไหม นักเรียนต้องสังเกตให้ดีนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเอ่ย รู้ไหมสามเหลี่ยมอะไร มันเป็นรูป สามเหลี่ยม หน้าจั่วนะครับอ่าเพราะว่าด้านประกอบมุมยอด หรือสองด้านนี้นะครับมันเท่ากัน อ่ามันเท่ากัน อ่าสองด้านนี้มันเท่ากันนะครับเห็นปะ มันเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วข้อหนึ่งก็คือ ถ้าเรานะครับ ลากเส้นจาก จุดบนสุดนะครับลงมาตั้งฉาก จะทำให้แบ่งครึ่งฐานพอดี อ่ะทีนี้มันลงมาตั้งฉากไหม อ่ะลงมาตั้งฉากไหม มีสัญลักษณ์ฉากตรงนี้ไหม ไม่มีเนาะ อ่าไม่มี ไม่มีสัญลักษณ์ฉากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราจะไปสรุปได้ไหมว่ามันลากลงมาตั้งฉาก อ่าไม่ได้นะครับอ่าอาจจะมีบางคนหลงไปเนาะ นะครับอาจจะมีบางคนหลงไปนะครับเราสรุปไม่ได้นะครับว่ามันลากลงมาตั้งฉากไหมนะครับแล้วมันแบ่งครึ่งฐานพอดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ ก็จะไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับเพราะเราไม่รู้เนาะว่า เส้นที่ลากลงมาเส้นนี้เนี่ยมันตั้งฉากฐานพอดีไหมนะครับมันตั้งฉากพอดีหรือมันแบ่งครึ่งฐานพอดีไหมนะครับ เราไม่รู้ว่าสองด้านนี้มันเท่ากันจริงไหมนะครับอ่าเรารู้เราไม่สามารถรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้น สองสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็ไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับอืม อ่าเผื่อมีบางคนแบบคิดไปแล้วเนาะอ่าเผื่อมีบางคนคิดไปแล้วนะครับอ่าแต่ถ้าโจทย์ให้สัญลักษณ์มุมฉากตรงนี้มาอ่าเราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่า ฐานสองด้านนี้นะครับมันจะต้องเท่ากันนะครับแต่ถ้าเขาไม่ให้มา ก็ฟาวนะครับเขาไม่ให้มาก็ฟาวเราไม่รู้มันตั้งฉากไหมนะครับมันอาจจะไม่ตั้งฉากก็ได้นะครับอาจจะไม่ตั้งฉากก็ได้ อ่าโอเคไหม อ่าเราต้องสังเกตให้ดีนะครับสังเกตให้ดี อ่าแต่ข้อนี้ไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านแต่สัมพันธ์กันแบบไหน สัมพันธ์กันแบบไหนเราเรียนมาแล้ว ครั้งที่แล้วเลย ด้านมุมด้านใช่ไหมเพราะว่าเรามีมุมอยู่ระหว่างด้านคู่ที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อข้อนี้นะครับมันสัมพันธ์ กันแบบ ด้าน มุมแล้วก็ด้านนะครับอ่า มันสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านแทนนะครับ แต่มันไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับอ่า แต่โจทย์เราถามแค่ด้านด้านด้านเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้ด้านมุมด้านนี้ ก็ยังไม่ใช่นะครับเวลาเราสรุปเนี่ยเราก็สรุปว่ามันไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านแค่นั้นนะครับ แค่นั้นแต่มันสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านเนาะ อ่ามันสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะครับ อ่าโอเคต่อไปนะครับมารูปนี้ อ่ารูปนี้รูปนี้ คล้ายๆไหมเหมือนรูปเมื่อกี้ไหมอ่าคล้ายกันเลยนะครับ โจทย์กำหนดมาให้อ่าด้านนี้เท่ากัน อ่า ด้านนี้เท่ากันนะครับแล้วก็มีมุมมาให้อ่ามุมนี้เท่ากัน และอีกด้านหนึ่งอ่าคุ้นชินกันเลยนะครับคือด้านร่วมเนาะตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนาะ อ่ะ และอีกด้านหนึ่งล่ะ ด้านนี้มันเท่ากันไหม เนี่ยด้านเนี้ย เราสรุปได้ไหมมันเท่ากัน สรุปได้ไหมอ่าด้านตรงกลางเท่ากันละ และด้านที่เหลือล่ะ เราสรุปได้ไหม เนี่ยด้านเนี้ย เรา สรุปไม่ได้เนาะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดอะไรมาให้นะครับ โจทย์กำหนดมาให้แค่นี้ เพราะฉะนั้นเช่นเดิมนะครับ ข้อนี้ก็ ไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับ อ่าไม่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับอ่าข้อนี้สัมพันธ์กันแบบไหน แบบไหนเอ่ย เหมือนข้อเมื่อกี้ไหมอ่าเหมือนเนาะสัมพันธ์กันแบบ ด้านมุมด้านหรือดมดนะครับ โอเคเนาะอ่าข้อนี้สัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะครับ โอเคอ่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่านี่เรามาดูตัวอย่างการพิสูจน์กันก็จากที่ของสองความสัมพันธ์ที่เราเรียนมาแล้วเนาะ เราก็น่าจะคุ้นชินแล้วนะครับเพียงแค่เปลี่ยนความสัมพันธ์อ่าทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่แค่เปลี่ยนความสัมพันธ์เป็นการ หาด้านที่เท่ากันทั้งหมด สามด้านนะครับอ่าหาด้านที่เท่ากันทั้งหมดสามคู่ไม่ใช่สามด้านสิสามคู่นะครับปกติเราจะหาเป็น ด้านมุมด้านเนาะแล้วก็มุมด้านมุมนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็น ด้านทั้งสามคู่เลย นะครับเป็นด้านทั้งสามคู่เลย วิธีการพิสูจน์เหมือนเดิมนะครับเราก็จะไปเริ่มที่ พิจารณาเนาะอ่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ตัวอย่างที่หนึ่งนี่เลยนะครับจงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ดี ซี ไหมอืมสองสามเหลี่ยมนี้นะครับสามเหลี่ยมบนกับสามเหลี่ยมล่าง เท่ากันทุกประการไหม อ่า ก็ไม่รีรอเนาะ อ่า เราอย่าลืมนะครับอย่าลืมเขียนพิจารณาด้วยนะครับเขียนพิจารณาสามเหลี่ยม เอ ดี ซี กับสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับอ่าอย่าลืมอย่าลืมเขียนนะครับ อย่าลืมเขียนพิจารณาด้วย โอเค ข้อที่หนึ่ง เอ บี เท่ากับ ซี ดี เนาะ อ่ามันกำหนดให้นะครับเห็นไหม เอ บี เท่ากับ ซี ดี นี่โจทย์กำหนดให้นะครับอ่าข้อที่หนึ่งบ่ายเรียบร้อย ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านไหนดี อ่าด้านที่ผมกำหนดให้เนาะ บี ซี เท่ากับ ดี เอ หรือ เอ ดี นะครับอ่าด้านที่สอง ด้านที่สามล่ะ อ่าบางคนแอบไปดูแล้วนะครับเห็นแล้วว่ามันเป็นด้าน ด้านร่วมเนาะตรงกลางนะครับอ่าเราก็คุ้นชินกันแล้วนะครับ เราทำกันมาสองความสัมพันธ์แล้วนะครับเราเจอด้านร่วมมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านร่วมเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้น เอ ซี ก็เท่ากับ ซี เอ หรือ เอ ซี เท่ากับ เอ ซี นะครับ ให้เหตุผลว่าเป็น ด้านร่วมนะครับ อันนี้ อืม ด้านตรงกลางนะครับ เป็นด้านร่วม เพราะฉะนั้นสรุปได้ไหม อ่า สรุปได้เลยนะครับ ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ย สามเหลี่ยม เอ บี ซี กับสามเหลี่ยม ซี ดี เอ เนี่ยมัน เท่ากันทุกประการนะครับ โดยมีความสัมพันธ์กันแบบ ด้าน ด้าน ด้านนะครับ อ่า นี่ โอเคนะ เห็นไหม ง่ายนะครับ ความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน ด้านเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดเนาะ ว่าจะเอาอะไรขึ้นก่อนนะครับ เพียงแค่เราหาด้านที่เท่ากันได้สามคู่เนี่ย ก็มาสรุปได้เลยนะครับ ว่ามัน เอ่อ เท่ากันทุกประการโดยมีความสัมพันธ์กันแบบด้าน ด้าน ด้านนะครับ อ่า ไม่ต้องมากังวลเนาะเรื่องลำดับนะครับ มันสามารถมาสรุปได้เลยเนาะ อ่า ไม่ต้องกังวลเรื่องลำดับนะครับ เพียงแค่หาด้านสามคู่ก็พอนะครับ โอเคเนาะ อ่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อ่า ตัวอย่างต่อไปนะครับ อ่า โจทย์ก็จะมีความ advance มากขึ้นนะครับ โจทย์จะมีความ advance มากขึ้น เมื่อกี้ โจทย์ให้หาว่าสามเหลี่ยมสองรูปใดๆนั้น เท่ากันทุกประการไหม ข้อนี้โจทย์ให้หาว่า มุม เอ ซี บี เท่ากับ บี ดี เอ ไหม อ่ะ เอ ซี บี อยู่ไหน ลากตามตัวหนังสือไปเลยนะครับ A อยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่าง C B อ่า ตรงไหนแหลมๆ ตรงนั้นเป็นมุมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมุมบน มุมนี้ เขาถามมุมนี้ เท่ากับมุม บี ดี เอ ไหม อ่า บี ดี เอ ลากไปนะครับ ตามตัวอักษร B D A อ่า ตรงไหนแหลมๆ ตรงนั้นเป็นมุมนะครับ ก็คือมุมบนอีกฝั่งหนึ่ง อ่า โจทย์ข้อนี้เขาถามว่ามุม C กับมุม D เนี่ยเท่ากันไหม อ่า เพราะฉะนั้นเราเคยเจอยังตัวอย่างแบบนี้จากความสัมพันธ์อื่น เคยเจอแล้วนะครับที่ถามมุม เราต้องทำยังไงก่อน เราต้อง ไปหาก่อนเนาะว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ยมัน เท่ากันทุกประการโดยมีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านไหม อ่า ถ้ามันเท่ากัน ถ้ามันได้แล้วว่าเท่ากันทุกประการ เราค่อยมาสรุปเนาะว่า เอ ซี บี ก็เท่ากับ บี ดี เอ อ่า จำได้ปะ จำได้เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ หนึ่ง อย่ารีรอเนาะ หนึ่งนะครับ ด้าน เอ ซี เท่ากับ บี ดี เพราะว่ากำหนดให้ อ่า หนึ่ง สอง ด้าน บี ซี เท่ากับด้าน เอ ดี อ่า ด้านนี้ อืม สองด้านนี้เท่ากัน นะครับ อ่า สาม มีคนแอบดูแล้วนะครับ เอ บี เท่ากับ เอ บี หรือว่า เอ บี เท่ากับ บี เอ ก็ได้นะครับ ตัวด้านนี้เป็น ด้านร่วมเนาะ อ่า เราก็เจอกันมาบ่อยแล้วนะครับ นี่ สอง สาม นะครับ ครบแล้ว สาม อัน ด้านสุดท้ายเป็นด้านร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้ เท่ากันทุกประการแบบ ด้านด้านด้านนะครับ มีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนะครับ อ่าเราจึงมาสรุปสุดท้ายนะครับว่า มุม เอ ซี บี นะครับ เท่ากับมุม บี ดี เอ นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก มุมคู่ที่สมในการของสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันเนาะ อ่า โอเคปะ อ่า เพราะว่าสามเหลี่ยมสองรูปใดๆเนี่ยที่มันเท่ากันทุกประการแล้วเนี่ย ทุกอย่างในรูปมันจะเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมจะเป็นด้านนะครับ จะเป็นมุมไหนก็ได้ ด้านไหนก็ได้นะครับ ที่มันสมในกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ เราก็สามารถนำมาสรุปได้เนาะ โอเคนะครับ โอเคไหม โอเคเนาะนะครับ อ่ะก็หมดไปแล้วนะครับ ตัวอย่างการพิสูจน์ก็มีตัวอย่าง basic เนาะกับตัวอย่างที่ advance ขึ้นมานะครับ ทีนี้ ครูขอสั่งการบ้านนักเรียนนะครับ อ่าการบ้านนักเรียน ข้อที่หนึ่งข้อนี้เลยนะครับนี่ สี่เหลี่ยม A B C D มี A B เท่ากับ C D B C เท่ากับ D A จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม D C A เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม B C A ไหมอ่าเหมือนข้อแรกไหม โอ้โหโคตรจะเป๊ะเลยเนาะโคตรจะเป๊ะเลยนะครับอ่า เพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้นะครับ ข้อนี้ทำในสมุดนะครับทำในสมุดเลยนะครับ ทำต่อจากตัวอย่างที่จดไปก่อนหน้านะครับทำต่อไปเลยนะครับเนี่ยตัวอย่างก่อนหน้านี้จดด้วยนะครับ ตัวอย่างนี้จดด้วยนะ อ่าวาดรูปไว้สวยนะครับ แล้วก็จดด้วยนะครับ นี่ข้อที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับ อ่าสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส และเออมี พี คิว เท่ากับ พี เอส อ่า คิว อาร์ เท่ากับ เอส อาร์ จงพิสูจน์ว่า คิว พี อาร์ เท่ากับ เอส พี อาร์ ไหมอ่า คิว พี อาร์ อยู่ไหน คิว พี อาร์ อยู่นี่ ตรงไหนแหลมๆ ตรงนั้นเป็นมุม อ่า ตรงนี้ อ่า กับสามเหลี่ยมอะไร กับมุมอะไรเนี่ย S อยู่นี่ P อยู่นี่ R อยู่นี่ อ่า ลากตามเส้นเลยนะครับ ตรงไหนแหลมๆ ตรงนั้นเป็นมุม อ่า โอเค ปึ๊บ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเขาถามว่าสองมุมนี้มันเท่ากันไหม เหมือนข้อไหน เหมือนข้อที่สองเมื่อกี้เลยจากตัวอย่างนะครับ เราก็ดูตัวอย่างล้อมาได้เลยนะครับ ล้อมาได้เลย เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องพิสูจน์อะไรก่อน เราต้องพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปใดๆเนี่ยมัน เท่ากันทุกประการ โดยมีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเราจึงมาสรุปว่า Q คิว พี อาร์ เนี่ยมุม คิว พี อาร์ เนี่ยเท่ากับมุม เอส พี อาร์ นะครับ เราค่อยมาสรุปทีหลังเนาะ โอเคไหม การบ้านมีทั้งหมดสองข้อนะครับ ทำใส่สมุดเลยนะครับ วาดรูปด้วยนะครับ เอาคร่าวๆก็พอ ไม่ต้องสวยเป๊ะเช้งกระเดะนะครับ เอาคร่าวๆพอ นะครับ โอเคเนาะ อ่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือก็ให้นักเรียนไปทำการบ้านนะครับ ที่ครูสั่งนะครับ โอเค